เอ้ยเอ้ยไม่ไป มันไม่ไป อืมฟอร์เรนติโนลาลาฟอร์เรนติโอ้ยโอ้ยเอาล่ะนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเว้ยที่เมื่อกี้กูเปิดคลิปแบบนั้นนะครับผมคือเอาง่ายๆกูไม่รู้กูจะเปิดอะไรแล้วอะแบบแม่งหมดมุกไปหมดแล้วเว้ยมุกกูก็เล่นไปหมดหมดแล้วเออแบบแบบเปิดคลิปมาเป็นร้อยกว่าคลิปแล้วเออเอาล่ะนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้นะคนดูเรามาโผล่กันใน Blox Fruits แล้วก็อยู่กันในโลกสามนะแล้วก็อยู่กันในอัปเดตใหม่ด้วยคนดูและในครั้งนี้นะผมผมจะพาทุกคนมาทัวร์ที่แบบว่าผลกากมาเทพนะฮะผมก็จะมีผลที่แบบว่าผลที่เอาง่ายๆทุกคนนะมองข้ามไปหมดเลยเว้ยคนดูแล้วก็จะพามาดูผลหนึ่งนะครับผมที่เอาง่ายๆเป็นเป็นระบายอารมณ์ผลหนึ่งของกูนะที่ผลหนึ่งที่กูชื่นชอบเว้ย แล้วกูก็จะมาระบายอารมณ์แบบว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับผมว่าเป็นผลอะไรกันบ้างนะฮะผลกากมาเทพกับผลที่กูจะมาระบายอารมณ์เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะ let's go
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาท และยังบริการกด game pass rate เจ็ด มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
เอาล่ะก่อนที่เราจะใช้ผลแบบว่าที่แบบกากมาเทพนะครับผมเราขออนุญาตใช้ผลเสือนี่กันก่อนเลยซึ่งผมไม่รู้นะว่าไอ้นี้มันแบบว่ามันมันคือ skill ติดตัวของมันหรือเปล่าอันนี้กูไม่แน่ใจเว้ยไอ้มอนมึงตีกูหน่อย มึงโจมตีกูทีกูต้องโจมตีมึงใช่ไหมเอาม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 านี่นี่นี่ผมจะโชว์ skill X ให้ดูไว้คนดูคือมันเหมือนแบบว่าผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่า skill X มันทำอย่างนี้ได้เว้ยมึงส่ง skill มาสิ skill ดาบส่งมา skill ดาบ เอ้า มึงไม่ส่ง skill ดาบมาวะส่ง skill ดาบมาส่ง skill ดาบมาคือมันสามารถลบล้าง skill ได้เว้ยคนดูบางทีมันก็ลบล้างได้บางทีก็ลบไม่ได้ กู ping อืมดีจะเลยแหละจะเลยแหละทีนี้กู ping โอ้ skill X กูก็มาไม่ทันอีกไอเวน ขออนุญาตแปลงร่างเลยแล้วกันมึงส่ง skill มาอีกทีนึงเดี๋ยวกูลบล้างจาก skill ของมึง อ่ะลบล้างไม่ได้แล้วนี่หว่าอ่ะตอนตอนแรกกูเรียกว่ามันลบล้างได้เพราะตอนแรกกูไปตบไอ้นี่มาเว้ยกูไปตบบอสไอ้บอสเอ่อบอสบอสแอดมิน ไอ พี อินด้ามาเออมันลบล้าง skill ได้นะเว้ยแต่จริงๆไม่ใช่ skill ด่าหรอกเออจริงๆมันก็เป็นก่อนที่มาแบบมันไอ้ที่มัน drop ถ้วยอ่ะเออคือกูไปตบอันนั้นมาเว้ยแล้วแม่งลบล้าง skill ได้ตอนแรกกูนึกว่ามันลบล้างได้นะเนี่ยเดี๋ยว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 ไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตีกูอีกรอบนึงดิบางทีกูอาจจะ ping ก็ได้นะแล้วก็แบบส่ง skill ไม่ทันอะไรอย่างงี้เอาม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 าส่งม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 า อ๋อลบล้างไม่ได้ว่ะแต่บางทีแม่งก็ลบล้างได้บางทีก็ลบล้างไม่ได้โอเคคุณว่า confirm แล้วกันว่าลบล้างไม่ได้ไปเดี๋ยวเราก็ไปดูผลกากมาเทพกันเลยดีกว่านะครับเออแล้วก็ผลที่นะครับผมที่จากตอนแรกที่มันแบบว่าสุดกากกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมกลายเป็นผลสุดเทพนะครับผมจริงๆก็ไม่เทพมากอะไรมากขนาดนั้นหรอกนะครับผมแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเทพนะครับผมเอาง่ายๆแม่งปรับปรุงตัวเองกลายเป็นเหมือนจากคนที่แบบว่าแม่งไม่มีใครมองอ่ะกลายเป็นแบบว่าโอ้ มองตรึม นะครับผมตอนนี้ผลที่แบบว่ากากสุดก็กลายเป็นผลกิโลกับผลสปินด้วยคนดูจากตอนแรกที่แม่งแบบว่าอยู่แบบเหนือบอมอ่ะตอนนี้มึงไปอยู่ใต้ล่างบอมอ่ะสมเพชตัวเองว่าเพื่อนผลกิโลเอาล่ะเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปดูนะครับผมเดี๋ยวผมลองสุ่มผลกันหน่อยดีกว่านะบางทีเราอาจจะได้แบบผลเสืออะไรอย่างนี้ไงผลที่กูกำลังใช้อยู่อ่ะมา โอ้ my god โอ้ my god ผลช็อปนะครับผมนี่ก็จะเป็นผลที่แบบว่าผลบาร์กี้ใช้นะครับผมซึ่งไอ้ผลเนี้ยก็เป็นหนึ่งในผลนะครับที่แบบว่าจากตอนแรกผลกากกลายเป็นผลเทพนะครับผมดังนั้นนะฮะไปเดี๋ยวผมเรารีวิวไอ้ผลนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็มาเรามาดูกันดีกว่านะว่ามันปรับปรุงอะไรบ้างนะครับผมไอ้เจ้าผลช็อปอันนี้นะฮะอ่าเริ่มแรกๆนะครับผมถ้าเราจำไม่ผิดนะมันจะมีกันอยู่แค่สาม skill นะครับผมไอ้ skill Z เนี่ยมันเปลี่ยนชื่อนะถ้ากูจำไม่ผิดนะครับผมเออมันจะมันมันเปลี่ยนชื่อตอนชื่อเดิมมันไม่ใช่ชื่อนี้เว้ยคนดูเอาล่ะไปเดี๋ยวเราไปหามอนกันหน่อยละกันนะครับผมนี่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 ผมจะไม่ใช้ skill เลยละกันนะฮะมานะครับผม skill Z นะนี่มา เฮ้ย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 ง้างมือว่ะง้างมือแล้วไงต่อ ยืดตัวได้ไงแล้วก็ cooldown ไวมากอืมสองพันสาม โอ้ my god แบบโคตรแรงอ่ะนี่ยืดตัวนะครับผมเอ้ยแม่งปรับปรุงใหม่แล้วแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะแถมไอ้ดาบเนี่ย ตีไม่เข้าโอ้ตีไม่เข้าแอนิเมชันสุดเฟี้ยว โอ้ตีไม่เข้าเป็นไงตัวกูแยกส่วนได้ นี่ โคตรเท่เลยว่ะคนดูต่อมานะผมแดนนะฮะนี่ เป็นการทำความสะอาดด้วยคนดูเปรียบเสมือนไม้กวาดเออคือผมบอกก่อนนะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาทำการรีวิวนะไอ้ไอ้ผมว่าผมแค่จะมาดูเฉยๆนะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีผลที่แบบว่าไอ้ผลพวกนี้แม่งเป็นผลกากไว้คนดูแบบไม่ค่อยมีใครมองแบบมองมันนะครับผมเออก็แบบมองข้ามมันตลอดนะนะแต่รอบนี้นะครับผมมันกลายเป็นผลที่แบบว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆอย่างเช่นในผลบาร์กี้ที่ผมกำลังใช้อยู่นะครับ เรื่อง skill มันก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผม เออเนี่ยเอาง่ายๆนะ damage มันเยอะมากๆเลยเว้ยคนดูแต่ว่าข้อเสียของมันนั่นก็คือมันแบบว่าโจมตีระยะใกล้นะต่อมามา C นะครับผมปาร์ตี้ โอ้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 ห้าพันเดี๋ยวลอง X ไปด้วยดิโอ้แปดพัน โอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งโอ้ my god แต่ว่าคลิกธรรมดาไม่ได้ด้วยไม่มี skill คลิกธรรมดานะครับผมโอ้แต่ว่า skill มันค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะคนดูไปทีละสองร้อยแต่ว่า skill มันใกล้มากๆนะแต่ว่าข้อดีของบาร์กี้ไว้คนดูที่ผมคิดว่าหลายๆคนนั้นเลือกใช้บาร์กี้นะครับผมไม่ได้อยู่ที่แบบว่า skill มันดีแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเออมันเป็นอย่างเงี้ยอืมต่อให้มันมึงมีฮาคิมึงก็ตีไม่เข้าอ่ะง่ายๆแม่งแบบมันดีตรงนี้เว้ยคนดูเออเออเออตาดาดาดากวาดบ้าน ต่อมาเว้ยเดี๋ยวผมให้ดู skill นี้ skill นี้ skill เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เป็น skill ที่แบบว่าเอาตัวเองกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์เว้ยแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะคนดูแบบโอ้ my god ผลบาร์กี้แม่งทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอนี่มาผมให้ดูกันเลยดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอเค แล้วนี่นี่นี่มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับผมคือมันเอาตัวเองนะฮะแล้วก็ไปวนรอบตัวเอาแขนกับขาไปวนรอบตัวเว้ยแล้วก็กลายเป็นบินได้แม่งคิดได้ไงวะฮะคนแบบใช้ผลบาร์กี้นี่แบบผู้ใช้นี่แบบตกตะลึงเลยแม่กูยังทำไม่ได้เลยทำไมมึงยังทำได้อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โคตรเฟี้ยวเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ออกจะเฟี้ยวชิบหายเลยผมโคตรชอบเลยนะครับผมเออแล้วผมก็เห็นฝรั่งหลายๆคนใช้ผลนี้อยู่นะฮะไปเราไปต่อกันอีกผลนึงเลยดีกว่านะผมเป็นผลที่มีคนมองข้ามมันไปเว้ยเอาง่ายๆนะผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะผ่านผลนี้มาแล้วเว้ยแต่ว่าเอ้ยแบบผลนี้มันไม่ไม่ก็น่าสนใจเลยว่ะเออมาซึ่งผลนั้นนะครับผมก็คือ ผลบอมนะฮะนี่จากเมื่อก่อนกูจำได้นะว่ามันราคา ห้าพัน คือน่าจะราคาเดียวกับกิโลเนี่ยแหละเออกลายเป็นราคา แปดหมื่น โอ้โหแพงแบบแพงขึ้นเยอะมากๆซึ่งไอ้ผลบอมนี้นะครับผมเมื่อก่อนมันจะมีอยู่แค่สอง skill เว้ยเฮ้ย อ่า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 โอเคเมื่อก่อนมันมีอยู่แค่สอง skill นะครับผมตอนนี้กลายมามีห้า skill นะครับซึ่งแม่งโคตรเท่แต่ละ skill เดี๋ยวผมให้ดูเว้ยคนดูมาเริ่มกันที่ skill Z กันก่อนเลยดีกว่า skill Z นะผมบอกก่อนนะว่ามันต้องใช้เมาส์ในการชี้ด้วยนะคนดูนี่ แล้วมันต้องชาร์จด้วยถ้ายิ่งชาร์จก็ยิ่งแรงนะครับผมอันนี้เมื่อกี้ สามพันสี่ร้อย นะ อันนี้เอาเอาเอาไม่โดนเดี๋ยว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  เอ้ยไม่โดนอีกแล้ว บ้าบอน่ะ นี่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมถ้าเราไม่ชาร์จก็จะเป็น สองพันเจ็ดร้อย แต่ถ้าเราชาร์จนะผมก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย อ้าวไม่ใช่ สองพัน ดิ สามพัน นะครับผมเออมันจะ สามพันสี่ร้อย นะเอาง่ายๆยิ่งชาร์จนานมันก็จะยิ่ง ยิ่งแรงนี่ สี่พัน เลยนะครับผมโอเคต่อมานะครับก็จะเป็น skill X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  เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ทำให้ตัวฝั่งนู้นนะครับผมระเบิดโดยที่ไม่รู้ตัวไบซาโนบาคุดันไบซาดัตโตเฮ้ยพุ่งไปเลยไบซาตึงโคตรเท่ skill แม่งสวยมากๆเลยนะผมโคตรชอบเลยนะครับผมไอ้ผลบอมเนี่ยนะโอเคต่อมา skill C นะครับผมไม่ skill C จะเป็นแบบกับดักนะครับผมเออเป็นการวางระเบิดนะครับก็ถามว่ามันแรงไหมนะผมยิ่งชาร์จนานมันก็ยิ่งแรงนะผมแถมไอ้วงส้มๆอ่ะมันก็ยิ่งเยอะด้วยแล้วก็ผมสำรวจมาแล้วเว้ยคนดูศัตรูมองไม่เห็นนะฮะเออศัตรูไม่สามารถมองเห็นได้เนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นนะผมยิ่งช้าก็ยิ่งใหญ่นะครับ นี่นี่นี่แล้วมันก็ซ้อนกันได้ด้วยนะผมแต่ว่ามันก็จะมี cooldown ในการหายด้วยนะครับผม นี่ ตายไปซะอือโอเคนะครับผมต่อมาก็จะเป็น skill V นะครับ skill V ในที่นี้ก็จะเป็นแบบว่าการชาร์จพลังเว้ยแล้วก็เอาตัวเองระเบิดหายไปเลยไม่ระเบิดหายที่แบบว่าตายนะแต่ว่าแลกเลือดอ่ะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูเลยให้ดูอืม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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอืม ตูมเก้าพัน เก้าพันโคตรแรงเก้าพันแบบจากเมื่อก่อนนะครับผมผลบอมนี่มันแบบว่าแบบ skill แม่งเบาจัดอะเอาตรงๆคือถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อก่อนผมเคยใช้ผลบอมอยู่เว้ยสอง skill ห้าพันเจ็ดพันอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนเนี้ย skill เดียวเก้าพัน แบบโคตรโหดส่วนใหญ่นะครับผมเขาจะเล่นกันแบบนี้เว้ยคนดูผมเคยเห็นฝรั่งเล่นอยู่นะครับหรือว่าคนไทยอ่ะก็มีนะครับผม skill C วางไว้นะแล้วก็ตามด้วย skill V ชาร์จไว้ให้เต็ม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  แล้วแบบว่ารอคนเดินมาปุ๊บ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 ตูมระเบิดไปเลยเพราะว่าวงนั้นมันกว้างมากๆนะครับผมกว้างพอๆกับ skill C นะครับผมเอาง่ายๆมึงมี skill C เท่าไหร่มันกว้างพอๆกับเท่านั้นนะครับผมต่อมานะครับ skill X Position Jump skill F นะครับผมอาจจะแบบตกใจเอ้ย เอ้ยผลบอมมีระบบบินได้ด้วยเหรอแม่งจะเฟี้ยวเกินไปแล้วเออไม่ใช่อ่ะไม่มันเป็นอย่างเงี้ย ตอนแรกเนี่ยในจินตนาการของกูอ่ะแม่งต้องเป็นแบบว่าไอ้นี่แน่ๆเลยไอ้ไอ้ตัวใน My Hero ที่แม่งใช้อัตลักษณ์ระเบิดอ่ะแม่งจะต้องแบบเฮ้ยเชี่ยบินได้แน่ๆเลยว่ะโอ้แบบต้องเฟี้ยวแน่ๆแม่งแม่งสุดท้ายมันเป็นเงี้ย แค่นั้นกูนึกว่าแบบว่ามันจะกดรัวๆเหมือนผลสติงไงแล้วแม่งก็แบบบิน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 น่าจะเฟี้ยวน่าดูนะเว้ยถ้าสมมติเป็นแบบว่าบาคุโกอ่ะเอาล่ะนะครับผมผลต่อมาก็จะเป็นผลที่มีชื่อว่าผล spike กันเลยทีเดียวเชียวเมื่อก่อนนี่แม่งแบบว่าจัดอันดับให้แม่งอยู่เดียวกับบอมเลยเว้ยคนดูแต่ตอนนี้แม่งอ๋อกูกำลังจะพูดเลยว่าตอนนี้แม่งหายไปไหนนี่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 แต่ตอนนี้แม่งโคตรโหดนะครับผมเมื่อก่อนก็จะมีสอง skill เหมือนกันนะฮะเอ้ยสอง skill หรือสาม skill เอาเป็นว่าแม่งเมื่อก่อนมี skill น้อยอ่ะตอนนี้มันเพิ่มมาประมาณหนึ่ง skill นะครับผมโอเคก็ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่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  spike summon โอ้โอโอ้ชาร์จได้เหรอหรือว่าอะไร โอ้ชาร์จได้ว่ะคนดูมันชาร์จได้มันชาร์จได้ชาร์จได้เหมือนผลบอมเลยนี่นี่นี่ โอ้มันชาร์จได้มันชาร์จได้โคตรโหดว่ะ รู้สึกว่าตั้งแต่ผลที่หลายๆผลที่อัปเดตมานะครับผมมันเลยแบบว่ามันค่อนข้างที่จะโหดขึ้น ตึ้งแม่งโดนชัวร์เลยต่อมาแล้วผมก็จะเป็น skill X นะครับ skill X จะเป็นการกดค้างนะครับผมแล้วก็เป็นการฟัน มีการฟันไปเรื่อยๆ skill คล้ายผลโมจิตื่นเลยว่ะต่อมานะครับผม spike ball นะครับผมก็จะเป็นบอลหนามฮะ spiky ball กดค้างหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะครับผมเป็นการกดเฉยๆแล้วก็หมุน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 เอานะครับนี่โคตรเท่เลยว่ะตอนแรกนะครับผมผมนึกว่าไอ้ skill C อ่ะมันจะเป็นแบบว่า skill ในการเคลื่อนที่ไว้คนดูแต่ที่แท้มันเป็น skill โจมตีนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีประมาณนี้ไว้คนดูถ้าสมมติแบบอยากจะโจมตีจริงๆนะนะต่อมานะครับผม spike barrier จะเป็นกำแพงหนามไว้คนดู วึม วึมกำแพงหนามแต่ถามว่ากูจะเอาไปเล่น พี วี พี ไหมตอบอย่างมั่นใจเลยว่าไม่นะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆ skill มันปรับปรุงใหม่ก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้เหมาะกับการที่จะมา พี วี พี วี พี อะไรประมาณนี้ไว้คนดูมันไม่เหมาะนะครับต่อมานะครับผมผลมันก็มีผลหนึ่งเว้ยที่กูอยากจะแบบว่าเอาออกมาพูดมากๆเลยนะผมนั่นก็คือแมกมาเว้ยคนดูคือไอ้ผลนี้มันไม่ได้แบบว่าจากแบบว่าตอนแรกมันกากนะครับผมจากตอนแรกมันมันไม่ได้จัดอยู่เอาง่ายๆกูไม่ได้จัดอยู่ว่าจากตอนแรกมันกากกลายเป็นผลเทพเว้ยคนดูกูจัดให้มันว่าเป็นผลที่แบบเทพอยู่แล้วแล้วกลายเป็นผลให้กากลงกูจัดอย่างนี้เว้ยอันนี้กูเดี๋ยวนะกูจะเกลืออยู่อ๋อนี่นี่นี่ตบมือ ตบไม่ถึงใช่ใช่ตบไม่ถึงใช่ใช่ และ skill X เหมือนกันดูดูเอากูเอาเมาส์เล็งเลยนะ อ๋อถึงอยู่นะครับผมแต่ว่านะครับผมข้อดีของมันก็จะมีแบบว่าไอ้ลาวาแทนออกมาเว้ยแม่งจะคล้ายๆเหมือนกับผลตื่นนะครับผมแต่ว่า skill แม่งแบบแลกกับการที่แม่งโคตรใกล้ skill แบบใกล้มากๆเนี่ยเมื่อกี้ไม่โดนนะเว้ยเนี่ยพัน damage มันคือมาจากแมกมาลาวาคือกูเอาตรงๆนะเว้ย skill แม่งสวยเว้ยแต่ว่าใช้การได้ไหมไม่อะ <laughs> ยิ่งไอ้ตบนี่นะมึงมึงต้องให้ศัตรูเข้ามาประชิดตัวมึงแล้วอ่ะมึงถึงจะใช้มันได้อ่ะต่อมา skill C นะครับผม skill C นี่จะเป็นหมัดต่อยไปเว้ย skill C อันนี้ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับผมคล้ายๆกับผลตื่นนะครับเออมันคล้ายๆกับผลตื่นอยู่นะครับผมโอเคนะครับผมก็ต่อมาก็จะเป็น skill V นะครับ นี่เป็นผลเป็นผลเป็นผล คล้ายๆกับตอนแรกเหมือนกันแล้วก็ติดมีมีลาวาเหมือนกันนะครับผมเออประมาณนี้นะครับผมแต่ถามว่าเออเรื่องความสวยงามอะกูให้อันนี้สวยนะเว้ยแต่เรื่องการใช้งานอะกูให้อันเก่ามากกว่าเอาล่ะสำหรับในครั้งนี้ไว้คนดูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับผมกันด้วยนะครับผมก็จากผลกากสู่ผลเทพนะครับผมเป็นผลที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวเชียวหรือเปล่านะครับเอาล่ะปะเราไปกันเลยดีกว่านะครับผม let's go เอ้ย let's go อะไรไป bye.